สวัสดีค่ะ แบ๊วทำคริปไปเรื่อยนะคะ วันนี้เราก็ไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชมพู่พาเดินค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราสองคนก็จะพาทุกคนเดินไปดูทางที่พม่าใช้ข้ามในการ
มาประเทศไทย
ใช่ค่ะ ในการมาประเทศไทยนะคะ ในการเดินข้ามมาประเทศอะ
เรามากันเช้ามากเลยนะคะ มาตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อวานอะ
ใช่ใช้เวลาเดินอะใช้เวลาเดิน1 วันเต็มเลยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ทางข้างหลังก็มืดมากแล้วนะคะ แล้วก็ต้องใช้ไฟฉายที่ส่องหน้าเราเนี่ยส่องไปดูว่ามันไกลขนาดไหนที่พม่าเดินมานะคะเราอาจจะแค่ครึ่งทางนะ เพราะว่า มันก็มืดมากแล้ว หรือว่าต้องนอนป่าเลยนะคะคืนนี้
ใช่ค่ะ เราก็เดินทางอย่างลำบากเหมือนกัน
ใช่
เดี๋ยวเราจะไป ส่องทางให้พี่ๆดูเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ทุกคน
ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปข้ามประเทศ ไปเดินดูทางข้ามประเทศ
โอ้โหทางก็จะแบบลำบากนิดนึงนะ เฮ้ยทุกคน เห็นแล้ว เฮ้ยเสียงคนคุย
มันมีเสียงคน เฮ้ย
ทุกคน
มันมีเสียงคนคุย อันตรายมากนะทุกคนเมื่อกี้
เฮ้ยแล้วมีเสียงลากตลอดเลยทุกคน
มีเสียงลากไม้ตลอด แล้วก็ เราก็แปลกใจนะว่า ใครเดินตามเรานะ
ใช่
แต่เสียงพูดเมื่อกี้เราว่า น่าจะเป็นคนพม่านะเดินตามเรามา
จริงเพราะเราไม่พูดภาษานั้นเราพูดภาษาไทยตลอดนะอยู่ที่นี่
ใช่
คนนะตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาสูงแล้วนะ แล้ว
ส่องทางให้ ท่านผู้ชมดูหน่อยนะ
ทางก็แบบ ได้ยินเสียงตลอด แล้วก็วังเวงแล้วนะ ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีเสียงฟ้าร้องตลอดทาง
ฝนก็จะตกแล้วนะ
ทุกคนเราเจอทางออกแล้วทุกคน
เราก็เจอ ทางเข้าทางออกแล้วนะ
เกือบไม่รอด มุดเข้ามาทำอะไรกันนี่ พม่าใช้การหลบแบบเนียนมากเลยนะทุกคน ลูกปืนเนี่ยโดนยากมากเลยถ้าเราเข้าไปหลุม ทางเมื่อกี้นะ ที่พี่เบลออกมาเนี่ยลูกปืนเข้ายากมากเลยนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ติดๆเลยนะก็จะได้ยินเสียงปืนบ่อยๆนะทุกคน
ใช่
นี่ทางที่เขาใช้นะคะทุกคน ไปเดินตามเลยทุกคน โอ้ย พี่เบลก็เชี่ยวชาญป่าเลย
มาขอส่งมาช่วยนะ
ได้เลย แล้วเราก็อยู่ข้างหลังนะ โทรศัพท์แฟลชก็หายไปไหนกันไม่รู้
เห็นไหมเห็นภาพไหม ทุกคนเห็นทางไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
นี่นะทุกคนเราก็ถึงเส้นทางที่มันเป็นเนินแล้วนะ
เมื่อกี้เราก็ได้ไป เก็บข้าวเก็บของมานะ เราก็เลยสต็อปไปแล้วทุกคนทุกคนจะตกใจนะว่าอยู่ดีขึ้นเนินได้ไงนะ
ใช่
ค่อยๆเดินมาอันตรายนะเส้นทาง
ไปทุกคน เราต้องเดินเงียบๆนะเรารู้สึกเหมือนมีคนตามนะ อุ้ย ชัดเจน
เราเจอกันหมดแล้วแหละ
เฮ้ยไปชู
พี่เบาลองมาด้วยสิ
หนี เร็วเร็ว
มาเนี่ย
ใครวะ
เราคุยกับเขาไม่ได้เลยนะ
เออ
เสียงก็ไม่เหมือนกันด้วย
ใช่นะทุกคน
เขาพูดกันอย่างไม่เป็นด้วยแหละทีเนี้ย หามาก เขาตามมาเขาตามมา
โอ้ย วิ่งหนีนะทุกคน
เขาตามมาทุกคน
ไปแอบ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 เร็ว เขายังตามเรามาไม่ทันนะ
ทุกคน
ไปหาที่แอบแอบแอบหลังพุ่มไม้นี่ดิ
เขาตามมาเลยทุกคน
พี่แสงนะพี่แสง ทุกคนทุกคน เราว่า ยังเหนื่อยอะ เมื่อกี้เนี่ยเราว่า เราได้ยินเสียงคนพม่านะ
อืม ใช่ เหมือนกับเขาพูดว่าอะไรสักอย่างทุกคนแต่ไม่ได้ยินเสียงแล้วก็ได้ยินเสียงลากไม้นะ เฮี้ยนมาก
เราว่าเขาน่าจะพูดว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่นะ
อาจจะใช่นะเพราะเราก็ไม่สามารถแปลภาษาได้
ใช่
เพราะว่าเราแบบไม่ค่อยรู้เรื่องอะนะ
ใช่
ปวดท้องมากเลยทุกคนวิ่งเมื่อกี้
แล้ว เมื่อกี้นะ ตอนระหว่างที่เราถ่ายคลิปหรือว่าวิ่งไปแอบเมื่อกี้ มันมีเสียงลากไม้ตลอดทางเลยนะทุกคน
จริงลากแบบ คืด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 เลย
แบบ เสียงลากไม้แบบนานมาก
แล้วเราก็จะเดินทางกลับก่อนนะเพราะคืนนี้ก็คือนอนไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าแบบ
ใช่
มันเผื่อเขาน่าจะรู้ว่าเรามานอนแล้วแหละ
ใช่ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราสองคนด้วยนะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ เหนื่อยมาก